ปริศนาที่หลายๆคนนะคะเป็น สงสัยกันและถามกันมามากมายว่าทำไมนะ เลขกระดุม ถึงไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่ประเทศเดียวกัน เราจะมาไขปริศนาตรงนี้ไปพร้อมๆ พร้อมๆกันนะคะ มาดูตัวเลขกันเลย ทั้งหมดนี้นะคะ มาจากประเทศเม็กซิโกเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลขกระดุมกัน เลขกระดุมตัวแรก สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ มาเช็คดูข้างในกันว่าตรงไหม สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาจากเม็กซิโกค่ะ มาจากเม็กซิโก ค่ะตัวนี้ เลขกระดุมตอกสี่ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ มาดู มาดูตรงนี้กันค่ะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ จะต้องตรงกัน ประเทศค่ะ เม็กซิโกนะ มาดูตัวต่อไปกันค่ะ ตัวนี้เลขกระดุมสามสองหนึ่ง สามตัวนะคะสามสองหนึ่ง ไปแค่ตัวนี้คือ Silver Lining นะคะ มาดูประเทศกันประเทศอยู่ตรงนี้นะ เม็กซิโก จับตาดูที่เลขกระดุมกันเลขกระดุม ของตัวนี้คือสี่ศูนย์ สามสองนะคะ มาดูป้ายแขว่าจะตรงไหม ตัวนี้ค่ะ ประเทศ เม็กซิโกค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะเลขกระดุมตัวนี้นะคะ สี่เก้าเก้าหกค่ะ สี่เก้าเก้าหก มาดูป้ายแคร์กันนะคะ ป้ายแคร์ สี่เก้าเก้าหก ตรงกันนะคะ เม็กซิโกค่ะ จากเบื้องต้นแล้วนะคะแม้ว่า เลขกระดุมจะไม่ตรงกันเนาะ แต่ประ ประเทศเดียวกันนั่นก็คือ การผลิตเนี่ยมันจะผลิตคนละโรงงานกัน คนละล็อตกัน แต่ผลิตในประเทศเดียวกัน ประเด็นสำคัญก็คือการตอกเลขกระดุม จะมีลักษณะไม่ชัด ไม่คม จะเป็นเส้นบางๆ อันนี้คือของแท้ครับพี่ อันนี้คือปริศนาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เอามาฝากกันสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้ดีๆเกี่ยวกับ Levi's เรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าทางเราจะมีคลิปดีๆหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรมาฝากนะคะ รอติดตามในคลิปต่อไปค่ะ